ตุ้ยตุ้ย อะไรวะ ปู้ ไม่ต้องจ่ายปู้ไม่ต้องจ่ายปู้อะไรปู้อะไร ถ้าคนจีนก็อยู่ที่ไม่คุยนะ โอ้ย ไอเราก็จีนซะด้วย ไอเราก็พูดจีนได้ซะด้วย เราก็พูดจีนซะด้วย ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
เก้าวิครับ
มาแล้ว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 
อ้าว
อ้าว ไปแล้ว
เวลาครับ
อ้าวลูกค้าหนีเลยบอส ลูกค้าบอกว่าฟรีพอฟรีลูกค้าไปเลย บอกว่าฟรีว่างั้นลูกค้าเลยไปเลย
จานไม่บอกแอปแอป จานไม่บอกแอปมันนี่
โอ้ห้าพันหมด เอาไม่ทันเลยเดี๋ยวเราเอาเราให้เลย
หายพักสามนาที
นานแท้ ไม่ต้องพักขึ้นเลยเพราะว่าระหว่าง
จานหาคนกัน
เพราะว่าระหว่างระหว่างคนอื่นพัก ไปในตัวในกู จับเลยมาคนแรก
อะไรจานเหรอ
เอามา
เอาจานก่อน
มาคนแรกเลย
อ่าใจก่อนเหรอ
ใช่
ได้
อาจจะขึ้นก่อนก็ขึ้น เพราะว่าเขาต้องไปโยคะ
ได้เพราะว่า ไม่เดี๋ยวหนูจะได้ถอดทีเดียวเลยไง ถอดแล้วไม่ใส่แล้วนะ
อะไรตั้งสามรอบวันนี้
มาสามเลยเหรอ
คนละสามจริงนี่ดูเวลาด้วยเนี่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 ยเพิ่งจะทุ่มเอง
จริงเหรอ เอาเหรอ
เออ เพิ่งจะทุ่มครึ่งเอง
หัว
ยังไม่ถึงหรอกครึ่งครึ่งอ่ะ
<laughs>
เก็บคิวไม่ได้เลย
ใกล้
เอ้าวันนี้คนหายไปไหนไหม ไม่มีคนเลยสักคน
คนดูเหรอ
คนหายไปไหนวะคนดู คนดูหาย เฮลโล ไปไหนกันหมด
ไปแล้วคนดู
เฮ้ยปกติวันพุธคนดูเยอะนะวันพุธอ่ะ
ไปพร้อมกับคนจีนเมื่อกี้แหละ
เออ
หนูมาหรือเปล่าปกติไม่ค่อยได้มาไม่ได้
อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมมันขึ้นอะไรอย่างงี้วะเนี่ย ปฏิบัติแชทดูข้อมูลเพิ่มเติมอะไรวะเนี่ย อ่ะ
ฝนตกแป๊บเดียวเอง
เออเออเออ ครูจัดเลยครูไม่ต้องรอหรอกครูไปเลยยกเว้นครูเหนื่อย
ดีกว่าเมื่อวาน ไฟดับ
ไฟดับที่ไหน
อยู่แถวนั้นเหรอ
เอาอยู่แถวไฟดับเหรอ
ใช่
มันเป็นอะไร
ว่าทำไมร้อน
อ๋อเป็นอะไรมันถึงดับ
ๆไม่รู้เหมือนกันแต่หอผมมีไฟสำรองไงแต่ไฟมันไฟมันตกลงนิดนึง จากพัดลมผมเปิดเบอร์สองใช่ป่ะมันลดเหลือเบอร์หนึ่งเองอะ
เอา
ความเร็วมันลดเหลือเบอร์หนึ่ง
ไฟไม่พอ โอเค ไป let's go เลยเลยหลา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 ย หลายหลายหลาย
กี่นาที
ว่าหลายว่าหลาย ได้ได้ทีละคำ ว่าหลายว่าหลายว่าหลาย
อันนี้แล้ว
ไปเลย
ไม่ได้หรอกปกติไม่นอกหรอก